ร้านรู้สึกว่า5,500มันต้น มันแล้วแต่ไซส์อะครับ ใช่ใช่ใช่แต่ต้นสตอนู่นน่ะหลายหมื่นส่วนแต่ต้นสตอฝั่งนู้นน่ะ อ๋อ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาถึงเขาเลยนะคะ
ถือโอกาสไลฟ์สดก่อน
วันนี้ มากับ พี่จ๋าของเรา
เธอต้องออกก่อนสิ ออกก่อน ออกจากห้องก่อน
พอดีมาเจอนักท่องเที่ยว มาดามบี คุณจ๋าผู้กับกบ มากินกาแฟบนเขาเลยครับวันนี้
อันนี้ก็คือบรรยากาศบนเขานะคะ ที่เรามาถึงที่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปชมกันนะคะ
พาไป
ยอดเขาเลยนะคะ
ดื่มกาแฟ
การที่เราทำแบบ
แปลกใหม่ครับ
ธุรกิจออนไลน์นะคะ เราก็สามารถเดินท่องเที่ยวได้นะคะ
มาดาม
มีเพลงด้วยนะคะ
มีโอสลาด้วยโอ
โอ้มีศาลาด้วยนะคะ
โอ
ราคาคะแนนไปดูกันได้เลยนะคะ แล้วก็อันเนี้ยมันมีให้ใครมี point อยู่ใน LRP นะคะ
มาดาม
ก็สามารถแลกแล้วก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะคะและที่สำคัญ
น่าเที่ยวมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ของใหม่มาเราก็
อันนี้มันเป็นร้านกาแฟใช่ไหมคะ ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
โอ้ย
บนเขาคาเฟ่
บนเขาคาเฟ่นะคะ
อยู่บนเขาเลยอ่ะ
บรรยากาศดีมากเลย โอ้โห เพลง
รับจาก100 บาทค่ะ
โอ้โห ที่นั่งบรรยากาศดีมากนะคะ
อ๋อเขาให้ปลูกสีเหลือง
โอ้ นี่อยู่บนเขาเลยนะคะ นี่จะเป็นต้นไม้อยู่ตรงกลางเลยนะคะ โอ้โห
เขาให้
เย็นมากเลยค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นสตอ
ไหนคะต้นสตอเหรอ
น่าจะใช่อันนี้เขาบอกว่า มาดามอันนี้เขาบอกว่าถ้าขึ้นมาบนเขาคาเฟ่แล้ว
อืม
ช่วยกันผูกผ้าสีเหลือง
อืม
ตรงต้นไม้นี่ค่ะเพื่อยืนยันและว่าสัญญาว่าจะกลับมาบนเขาคาเฟ่อีกคือผูกได้สีเหลืองแขวนได้
โอ้ เราไปปลูกตรงไหนนะคะ เราจะขึ้นไปตรงไหน
ตรงไหนก็ได้
โอ้ มันปลูกเต็มไปหมดแล้ว
เราก็ผูกอย่างนี้ก็ได้ อืม
นี่นะคะ คือบรรยากาศที่เรามา เดินทางวันนี้มากินกาแฟ
ข้างในสวยมาก
และ เสียงห้องซูมไม่เข้าเหรอคะ
ไม่เข้า
อ๋อ
มันคนละอัน
เราเดินชมรอบๆนะคะ นี่นะคะ เป็นการพักผ่อนไปในตัวด้วย
พี่กบดูไอเดียไว้แล้วไปทำที่บ้าน
ดูไอเดียไว้นะคะ ไปทำที่สวนที่บ้านเราได้
เออเป็นมุมนั่งกินกาแฟกัน
ตรงไหนมุมกาแฟคะ
เข้าไปมันมีสองชั้น
โอ้ยสวยเนาะวิวเนี่ยวิว
อันนี้คือรอบ
รอบๆสวยดีมาก แล้วมองเห็นเขาด้วยนะทางนู้น
ๆเห็นหมดเลย
นี่ก็คือบรรยากาศนะ
เมื่อกี้
สวัสดีครับทุกคน
คะ
สวยนะมาดาม
มา ดื่มกาแฟ บน
วันนี้นะคะบีก็ได้มาเที่ยวนะคะ
มุม ที่อยู่บนเขาเนาะเรียกว่าบนเขาคาเฟ่
แล้วก็ทำ ธุรกิจออนไลน์ไปด้วยควบคู่กันไปนะคะ เดินทาง ทำที่ไหนก็ได้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจเข้าร่วมนะคะ การเดินทางท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการนัดเจอกันนะคะ ทำเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะ ก็สามารถทักแชทเข้ามาได้นะคะ ว่าเราทำอะไรเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะบีก็ขออนุญาตเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมกัน สวัสดีค่ะ